สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอนาตาเซียโบบอฟนิโคโวโฆษกของกลุ่มปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ทางลูฮานนะครับบอกว่าเวลานี้สถานการณ์ในเมืองโทเรสยังไม่นิ่งมีการสู้รบเกิดขึ้นแทบทุกจุดในเส้นทางที่จะมุ่งสู่เมืองโทเรสหลังจากที่ทหารรัสเซียบุกเข้าไปที่ชานเมืองทางตะวันออกและยังประเมินไม่ได้ว่ามีกี่จุดแล้วที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียแต่ว่าสถานการณ์นั้นยังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังไม่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้แต่ช่องรีบาบนเทเลแกรมซึ่งเป็นบล็อกเกอร์นักวิเคราะห์ทางทหารรัสเซียระบุว่าทหารรัสเซียรุกคืบอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ใจกลางเมืองขณะที่ Deep State เว็บไซต์ก่อติดสงครามระบุว่าชุมชนทางตะวันออกของทอเรสอย่างน้อย4แห่งอยู่ในมือของรัสเซียอย่างสมบูรณ์แล้วการรุกคืบของกองทัพรัสเซียตอกย้ำความเหนือกว่าอย่างมากทั้งในด้านกำลังพลและอาวุธเช่นเดียวกับการยึดเมืองวูเลดาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขณะที่ยูเครนนั้นพยายามร้องขออาวุธเพิ่มเติมจากพันธมิตรตะวันตกอย่างต่อเนื่อง รัสเซียที่ปัจจุบันควบคุมดินแดนยูเครน1ใน 5พยายามรุกเข้าเมืองทอเรสมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมทหารราบที่ได้รับการสนับสนุนจากระเบิดนำวิถีอานุภาพทำลายล้างสูงทยอยยึดทีละหมู่บ้านตลอดแนวรบประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนมีคำสั่งให้ผู้บัญชาการทหารพยายามทำทุกวิธีทางเพื่อหยุดการรุกคืบของกองทัพรัสเซียให้มากที่สุดสำหรับทอเรสนั้นเป็นเมืองด่านหน้าที่สำคัญทำหน้าที่เป็นกันชนไว้นับ10 ปีเนื่องจากว่าอยู่ติดกับดินแดนที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียหนุนหลังยึดไปเมื่อปี 2557 จากนั้นมาก็กลายเป็นเมืองป้อมปราการที่สำคัญของยูเครนสำหรับรัสเซียทอเรสมีชื่อเดิมว่าเดอซีสตามชื่อเฟลิกซ์เดอซีสผู้ก่อตั้งหน่วยตำรวจลับรัสเซียหากยึดได้สำเร็จจะทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเข้าใกล้เป้าหมายครอบครองภูมิภาคดอนบาสเขตอุตสาหกรรมเก่าทางตะวันออกของยูเครนซึ่งประกอบไปด้วย2แคว้นได้แก่แคว้นลูฮานและแคว้นโดเนตสนักวิเคราะห์ทางทหารของยูเครนกล่าวว่าการล่มสลายของโทเรสที่ตั้งอยู่บนเนินเขาจะทำให้รัสเซียสามารถตัดขาดเส้นทางที่ส่งกำลังบำรุงที่เชื่อมทหารยูเครนในพื้นที่กับเขตสู้รบรวมถึงถนนสายหลักไปโปรคอฟคอสเตียนตินิฟกาได้อย่างเด็ดขาดความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับกับการสูญเสียพื้นที่เพิ่มเติมของยูเครนในเวลานี้ในขณะที่วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็พยายามที่จะสั่งทหารให้ดำเนินการต้านทานกองทัพรัสเซียแต่ด้วยศักยภาพและปริมาณของกองทัพรัสเซียในเวลานี้ทำให้ทางด้านยูเครนนั้นยังไม่สามารถที่จะต้านทานพวกเขาได้แม้แต่น้อยนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ